สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขประจำงวดวันที่1ธันวาคม68ค่ะ ก็มีเรื่องแปลกค่ะท่านผู้ชม ขี่รถไปถ่ายคลิป แล้วมีนกค่ะท่านผู้ชม นกบินมาตัดหน้า แล้วก็ตายคาหม่องตายคาที่อยู่หน้าทะเบียนรถค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นกบินตัดหน้ารถ โอ้ยถึงข้าวมันเนาะอ๋อไปดีเด้อนี่ นี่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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นกตัวบักใหญ่หนึ่ง
แต่ตัวบักใหญ่นะครับ พี่น้อง มันบินตัดหน้ารถนี่มันเข้ามาในนี่มองไฟแตกนี่ มันสิเคลียร์ออกมาก่อน
โอ้ย
โอ้ยแต่ที่โตนเนาะ เพิ่นสิมาให้โชคทะเบียนรถบ่เนาะครับเนาะแต่45ออกมาได้ครับ พี่น้อง45ทะเบียนรถออกมาแล้ว
เอานกออกมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอานกออกมาก่อนครับ
เดี๋ยวจะเบิ่งพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ค่ะงวดนี้
ขี่มาถ่ายคลิปดีๆเนี่ยมันบินตัดหน้ารถไหม
ค่ะ โอ้ยตัวบักใหญ่บ่แม่นตัวน้อยๆ
นกอีหยังอ่ะ
บินมาแนวใด อืม
อุ้ย โอ้ย
อืม
เห็นบ่
นกหยังนี่
เดี๋ยว กูตัวบักใหญ่เองนะ
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะเป็นตัวน้อยนี่ โอ้ นกหยังนี่
โอ้ย
ป๊าด นกหยังพ่อแม่พี่น้อง
นกกดครับนกกด
นกหยังนี่
บินตัดหน้ารถครับสงสัยงวดนี้ต้องทะเบียนมาเนาะครับ FC
นกกดบ่คะบ่าวแอม
นกกดนกกดครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่
ป๊าดตัวบักใหญ่หนึ่ง
ทะเบียนรถมี4ตัวครับ FC แต่2ตัวออกไปแล้ว45 45ออกไปแล้วเดี๋ยวมาลุ้นสะอันข้างหน้าแล้วเอ้า เดี๋ยวเอาเพิ่นไปปล่อยก่อน เอาเพิ่นมาทางนี้ก่อน ตรงหน้าครับ
ตัวบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง บินมาตัดหน้าทะเบียนนะคะเนาะ เลขต้องมาแท้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทะเบียนรถนั่น2945 2945ก็ตัดเอาค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำบุญ
45 นั้นออกไปแล้ว45ออกไปแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งทะเบียนรถครับ
เหลือ 294
อันนี้เป็นรถของบ่าวแอมเราลงเนี่ยครับพี่น้อง
294กับ295เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังเหลืออยู่294 295เนาะค่ะเนาะก็ตัดเอาแต่ก็อย่าลืมนะคะเลข6เลข6กับเลข9มันโตเดียวกันค่ะท่านผู้ชมปิ้นหัวกันไว้นำแน่294 264 265 295ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า45มันออกไปแล้วค่ะ กะ นกกับนกตัวบักใหญ่นะคะ บินจังได้มาบิน เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ค่ะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ออก45ไปแล้ว มาตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะพ่อแม่พี่น้อง ประจำงวดวันที่1ธันวาคมนี้เนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2568นี่ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทองมีสามดาวก็มีของดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปรับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังไดถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ